เอ้าไปหยังล่ะติ๊ก
โอ้ยข่อยละเปิดละนายละเซ็งข่อยเลยขี่รถออกมาหาเล่นนำเจ้านี่ล่ะแม่ คือข่อยสิไปหาเฮ็ดงานกับพ่อใหญ่ฮิโนะบ่บุฮึ
เออก็ดีเด้ล่ะแล่นส่งสินค้าให้เลานั่น มันก็ได้ไปหลายบ้านได้พ้อคนหลายคน เงินเพิ่นก็ให้ใช้น้ำมันรถเพิ่นก็เติมให้ ข้าวน้ำเพิ่นก็
เพิ่นเลี้ยงบ่แม่
บ่ ขี้ถี่คือหยังนี่
ขี้ถี่
เอ้า เป็นหยังคือยังอยากไปเฮ็ดงานนำพ่อใหญ่ฮีโน่เกาะ
โอ้ย เซ็งผัว เป็นมื้อมานี่หาแต่เรื่องมาผิดกันจักแม่นหยัง ข้อยเลยบ่อยากอยู่ซื่อๆข้อยเลยอยากออกมาหาเฮ็ดงาน
โอ้ยกูว่านี่ มันต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งล่ะมันจั่งได้ผิดกัน
มันก็บ่มีหยังหลายดอกแม่ หว่างเที่ยงนี่เพิ่นละจ่มหิวข้าว
อืม
ข้อยเลยขี่รถไปหาซื้อข้าวขาหมูมาให้เพิ่นกิน
เออ
บัดนี้เพิ่นละถามว่าซื้อมาแต่ไสคือแซ่บแท้
เออ
ข้อยก็ว่าซื้อมาแต่ร้านผัวเก่าเท่านั้นล่ะ
โอ้ ว้าย ซื้อมาแต่ร้านผัวเก่า
แม่น มันเป็นหยังล่ะแม่
แม่นแหล้วมึงไปเว้าจั่งซั้นเขาก็เครียดตั่ว ซื้อมาแต่ร้านใดสิไปบอกเขาเฮ็ดหยัง
ก็ร้านข้าวขาหมูชื่อว่าร้านผัวเก่าอยู่สี่แยกนี่แหมแม่
นั่นเด้ ซื้อร้านมันดอกว่าติ
แม่น
โอ้ยผิดกันญ้อนร้านข้าวขาหมู เด็กน้อยมื้อนี้แกมันอึดแนวผิดมานี่มานี่สิบอก อันนี้ เคล็ดลับดีๆนี่
หยังล่ะบัดนี้
นี่มาเบิ่งนี่สิบอก